การเดินทาง การเดินทางไปยังกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านสมุนไพรเนินหอมเริ่มจากวัดบ่อแร่ ไปยังกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านสมุนไพรเนินหอมโดยใช้เส้นทางหมายเลข สองศูนย์สองศูนย์ ขี่ตรงๆเลยสามแยกเนินหอมให้เลี้ยวขวาเพื่อเข้าวงเวียน จากนั้นตรงไปประมาณ สี่ร้อย เมตร จึงถึงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านสมุนไพรเนินหอมค่ะ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มสมุนไพรบ้านเนินหอมตั้งอยู่ที่หมู่สาม ตำบลเนินหอม อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ตั้งขึ้นจากการรวมตัวของชาวบ้านที่อยู่ในท้องถิ่นจำนวน เจ็ด คน โดยมีป้าสุพางค์ บุญชูเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เริ่มแรกมีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกสมุนไพรให้กับโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรต้องการให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรบ้านเนินหอมผลิตสินค้าที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพร จึงได้เกิดผลิตภัณฑ์ชุดอบและลูกประคบขึ้น จนในปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์มากมาย ปัจจุบันกลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้ดำเนินการแบบวิสาหกิจชุมชนเจ้าของคนเดียว โดยมีชุมชนมีส่วนร่วม มีผลิตภัณฑ์ได้แก่ ชุดอบลูกประคบ เครื่องหอมธูปหอมดับกลิ่น และกล้วยกรอบแก้ว รับฟังความรู้วิสาหกิจชุมชน สมุนไพรบ้านเนินหอมจากป้าสุพางค์บุญชูกันเลยค่ะ
ฉันชื่อนางสุพางบุญชูค่ะ จุดเด่นที่นี่ก็คือ เดิมอยู่แล้วป้าเป็นกลุ่มโอท็อปเป็นกลุ่มสมุนไพร ชื่อว่ากลุ่มโอท็อปสมุนไพรบ้านเนินหอมค่ะทำสมุนไพรมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สมุนไพรก็เข้าที่เจ้าพระยาอภัยภูเบศรก็จะมี ชุดอบสมุนไพร เป็นสมุนไพรแห้ง ที่อยู่ในพื้นที่ของเรานี่แหละ สมุนไพรที่เด่นๆที่ใช้อยู่ประจำที่นี่ก็จะมีตะไคร้หอม มีเปล้า เปล้านี้จะเป็นเปล้าใหญ่ แล้วก็จะมีใบหนาดก็จะมี มะขามมีไพรมีขมิ้น ไพรขมิ้นที่นี่ก็จะปลูกไว้เสริม แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่พอก็จะต้องเข้าไปเอาที่กรุงเทพ แค่เราปลูกเสริมเพราะว่าเราไม่มีพื้นที่เยอะ เพราะต้องใช้เยอะปีปีหนึ่งหรือว่า มีสมาชิกหรือมีคนในตำบลนี้เอามาขายป้าก็จะรับซื้อเขา
สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม สาม ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หรือ เฟซบุ๊ก สุพางค์บุญชู หลังชมคลิปจบแล้วฝากกดถูกใจคลิปวิดีโอ และกดถูกใจแฟนเพจด้วยนะคะ สุดท้ายนี้แล้วขอเชิญชวนทุกท่านมาปั่นจักรยานในเขตตำบลเนินหอมจังหวัดปราจีนบุรีกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ